เข้ามาดูคลิปนี้ก็ฝากดูคลิปให้จบด้วยนะครับ ขอบคุณล่วงหน้าเด้อ โอเค ปึ๊บปึ๊บส่งแบบสวยๆ นี่ เอ้าไอ้เหี้ยคนตีน ไม่มึงเป็นอะไร ไอ้เหี้ยมึงยืนนิ่งเนี่ย กูสาส่งให้มึง
มาแล้วลู
ชี้หายแล้วไง ขอบคุณ ว่ากูต้องไปเองแล้ววะ
จนมาเห็นกับตา
มึงเป็นโก โก คือ คนที่ รักษาประตู
ของกู นี่ไง ในที่สุด
ゲームレベルを上げる。
ฉันจะ
ついてこれるバカだけに次の景色を見
ปึ๊บ มาดิ แม่งกูละเกียดตัวอักษรใหญ่ในมือถือจริง
そうやってまだ俺の弟でいるうちは、
จัดไปครับผม
お前は俺を
คุณไม่เอาชนะฉัน อะไรวะ
超えられない。
ปั่นไปแล้ว เข้าปะไอ้เหี้ย
กูว่าแล้ว ไอ้เหี้ยกูว่าแล้วมึงต้องโชว์อะไรโง่ๆให้กูเห็น
โอ้โห โอ้โห ไม้หน้าหมีกูได้กองหน้าสักที เฮ้ ชอบจริงๆ skill เนี่ย แบบมันถึงหน้าโกเร็วอะเนี่ย แบบมันถึงหน้าโกเร็วอะใครก็ถูกใจถูกใจอะ ยิง เข้า สวย ใครบอก skill ยิงซาเอไม่ดีวะก็ใช้ได้นี่หว่า เฮ้ย เอาไอ้เหี้ยกูโดนลัดอีกแล้วครับอินมาโจส่งมา เฮ้ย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 กูได้ก่อนกูได้ก่อน เคเลย เคเลยดิ
ゲームレベルを上げる。
มันเป็นไอ้คู่ควยไปซะมึงอะ
ついてこれるバカだけに
อย่างนี้หลู่เรื่อง
次の景色。
แบบนี้แล้วกัน มาดิ
そうや
มันต้องเข้ามั่งแหละวะ
まだ俺の弟でいるうちは、
เชื่อแต่ระยะมันใกล้ใกล้ใกล้ส้นตีนมือโกไป <laughs> เผลอกูว่าไม่เข้า
お前は俺を超えられない。
เออเมื่อวันชนะกูหรอก หนานไง
ทำไมมันดูปัญญาอ่อนอย่างเงี้ย
เอ้ยเอ้ย สวยดิอย่างนี้ก็สวยดิ ปึ๊บ เฮ้ยโปรดีกีเข้า
อย่าทำให้กูโมโหพวกมึงมาเด็กโกโลโกโซ